กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมจ๋าเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi สิบสอง Pro นั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าพี่แบงค์ทำ Xiaomi สิบสอง Pro ให้ผมได้ดูหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวนี้นี่ถือได้ว่ามาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังกันแบบคร่าวๆก่อนเลยดีกว่านะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED นะครับแบบ แอล ที พี โอ คือ Adaptive เองอัตโนมัตินะครับขนาดหน้าจอเนี่ย หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียด สอง เค เหมือนกันเลยกับ Mi สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับผม Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู จุดเด่นของเขาแน่นอนนะครับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร โอ้โห น่าจะต้องแบบใช้พลังงานน้อยลง ความร้อนก็น่าจะเพิ่มน้อยนะครับ แต่ว่าต้องมารอดูว่ามันเล่นเกมแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวที่หยิบมานะครับ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่เนี่ย สี่พันหกร้อย พร้อมด้วย fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ย คุณจะต้องไปเปิดการทำงานของตัวชาร์จก่อนนะครับ จากสเปคที่ผมได้เล่ามาแบบคร่าวๆเลยนะครับ เมื่อกี้ก็จุดเด่นๆเลยคือ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แล้วก็สถาปัตยกรรมที่เล็กมากๆนะครับ อยากรู้ว่ามันจะร้อนไหม แบตเตอรี่จะลดเยอะไหมในแต่ละเกมในแต่ละ หนึ่ง ชั่วโมงนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของจอที่เป็น แอล ที พี โอ Adaptive ค่านู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ จุดเด่นๆก็คืออัดหน้าจอเนี่ยจะสามารถอัดหน้าจอได้สูงสุดถึง สอง เค อัดหน้าจอได้ต่ำสุดคือ เอช ดี นะครับ คุณเนี่ยจะอัดหน้าจอแบบ Full เอช ดี ได้ก็ต่อเมื่อคุณเปิดหน้าจอเป็น Full เอช ดี เท่านั้น และจะอัดหน้าจอ สอง เค ได้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณเปิดหน้าจอเป็น สอง เค เท่านั้นนะครับผม refresh rate ที่อัดได้สูงสุดนะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นี่คือจุดเด่นมากๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Mi สิบเอ็ด ที ในตอนนั้นที่อัดหน้าจอได้แค่ สามสิบ เฟรม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะอัปเดตแล้วนะครับ จุดเด่นอย่างที่สามนะครับ ตัวนี้เนี่ยโหมดเกมต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆ การเล่นเกมเนี่ยผมได้ test ไว้ทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปแล้วก็ให้คะแนนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าด้วยนะครับ จะได้ทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ เราพร้อมกันแล้วไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าไปโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV เรียบร้อยกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกสูงมากนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยปรับให้เป็น หกสิบ เฟรมหรือว่าสูงนั่นเอง แต่ว่าในหน้าเลือกตัวละครเนี่ยมันปรับให้เองอัตโนมัตินะครับ ทีมเราตอนนี้มั่วเลนกันหมดเลยครับ มั่วเลนกันหมดเลยครับ เรียบร้อย โอ้โห first blood ในเวลาสั่นว่องไวเกินไปตูมระเบิด โอ้โห พลาดไปหนึ่ง step นะฮะ ตอนนี้วิ่งกันมาแล้ว เรียบร้อย โดนเอลสูสอยเข้าไปที่หน้านะฮะ โอ้โห เป็นนักพากย์ดีกว่าตานี้ โดริออนมาแล้วครับ สไลด์หนีดิครับ รออะไรอ่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อย่างน้อยก็ต้องได้หนึ่งตัว หนึ่งตัว โอ้โห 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 มั่ว ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลย โอ้ยโรเลียน โอ้โห มากันเพียบเลย มากันเพียบเลย ตุ้ม โอ้โห เอาเลยเหรอ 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 เอาเลยเหรอครู ช่วยหน่อย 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 เออ เออ เอาแล้วครับ โลลีออน โลลีออน ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้ว มาแล้วครับ บิงออกก่อน เอาบัลล่าช็อตแรงอยู่แล้วบัลล่าบัลล่า แตกบัลล่าว้าว เทศกาลล่อเพื่อน ได้เกิดขึ้นแล้ว ผมเจอผมเจอแกล็กผมเจอแกล็ก เจอแกล็กหนีทับเอ้ยเดี๋ยว ดึงแบบ automatic เหรอ ดึงแบบ automatic เหรอโดนด้วย อะไร อะไรดูดอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ดูดไกลเกิน ดูดไกลเกิน ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่า เข้าไปยิงก่อนหนึ่ง step ครึ่งนะครับแล้วก็ดูดเข้ามาดูดเข้ามานี่เข้ามาตรงนี้ ดูเดือดมากดูเดือดมากดูเดือดมากบอกเลยตั้งก่อน ตั้งอะไรตั้งแบดไว้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ตั้งก่อนโอ้โหรุนแรงรุนแรงเหลือเกินดาซี่ดาซี่เอาเรื่องตู้โอ้โหไฮยาเตะถ้าเกิดคุณไม่เข้าจังหวะเมื่อกี้นี่ผมล่อเลยนะเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG New State เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้คือกราฟิก Ultra แล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดซึ่งผมก็จะปรับอย่างนั้นให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตอัดหน้าจอให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะตอนนี้เนี่ยเราเล่นคนเดียวนะในโหมด Erangel ดูความลื่นนี้สิอู้หน้าจอที่เป็น สอง เค เนี่ยใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับผมนะครับคุณผู้ชมครับโรงเรียนดีกว่าเพราะว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่จอลื่นอยู่นะผมว่าจอมันใหญ่ด้วยแล้วก็มันลื่นด้วยนะฮะแต่ว่าต้องเปิดเสียงอีกสักนิดนึงสำหรับเกมนี้เนาะความสามารถพิเศษของโหมดเกมนะครับสามารถที่จะ custom พวกความสว่างหรือว่าพวกแบบสีได้ลองสังเกตดูสีในหน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้ นี่สว่างขึ้นสว่างแล้วก็แบบมีรายละเอียดนี่คือปกติทำได้เหมือนกันเลยกับมือถือเล่นเกมนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ มีเสียงเท้าครับ ล้มไป เรียบร้อย เรียบร้อยล้มไป ผมว่าถ้าเกิดเราอัดหน้าจอเป็น เก้าสิบ เนี่ยมันจะเริ่มกระตุกนะครับเดี๋ยวขอลองแบบหยุดอัดก่อนแล้วก็ตั้งค่าตัวปรับตัวอัดหน้าจอนะครับนี่เปิดให้ดูเลยนะอัดหน้าจอสูงสุดได้นี่ดูนะครับ สอง เค เอช ดี แล้วก็ตัว bitrate เนี่ยมันต้องปรับให้เป็น ยี่สิบสี่ นะแล้วก็ตัว frame rate เนี่ยผมปรับให้เป็นสัก หกสิบ ไป เดี๋ยวต้องรอดูไปสักแป๊บหนึ่งก่อนแต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างกับอันแรกมากเลยนะความละเอียดภาพสีสันอะไรต่างๆนะครับลองดู มาแล้วครับยิงผมนะครับ กินยา นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยบ้าจริง เอ้ย เกมที่สองนะครับคุณผู้ชมรวดเร็วเหลือเกิน ตามมาเหรอ เรียบร้อยครับสองตัว ไม่ไหวมีเสียงนะเมื่อกี้มีเสียงนะ เรียบร้อยเห็นพอดีเนี่ย เรียบร้อยครับระยะไกลก็ไม่พลาด เรียบร้อยสิครับ เฮ้ย เรียบร้อยอุ้ยมาอีกตัว เรียบร้อย เรียบร้อยตามมาทำไม สังคมจอมปลอม เรียบร้อยโอ้โหแม่นเกิน เออมึง ยิงผมเหรอ เรียบร้อย โอ้โหเอาแล้ว เอาแล้วรถไอ้สัตว์ ถือปืนดิ นั่นไงโอ้โหมันกระตุกตอนเวลาอย่างนี้ดูดิโอ้ my god เน็ตเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้คือ เอช ดี อาร์ เอช ดี แล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดซึ่งเราจะปรับอย่างนั้นเลยเพราะเรารู้ว่าการปรับตั้งค่ามันเป็นต่ำสุดยังไงมันก็เล่นลื่นนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณปรับกราฟิกมันเป็นดีนะครับยังไม่สามารถปรับเป็น เก้าสิบ frame rate ได้อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะเพราะว่า ซี พี ยู เป็นตัวใหม่มาก มีคนลงนะเห็นปะ มาแล้วครับ ล้มไป เอายังไม่ได้อัดหน้าจอเหรอ อัดหน้าจอทั้งทีก็ต้องเอาไว้สุดครับ สอง เค ห้าสิบ บิต เอาไว้โทรศัพท์พังไปเลย ไม่ว่าใครยิง เจอคน ล้มครับ พิงกี้ พิงกี้ นี่ รัวไม่ยั้งค่ะ เอ เค กูก็เอา ลองเล็งใส่พี่ดูดิ เดินไม่ออกเลย เออ ไปครับ นี่เราเล่นกันแป๊บเดียวเหลือยี่สิบเก้าคนแล้วเหรอวะ พร้อมไหมโก <laughs> ไปก่อนกูอีกอีสัตว์ โอ้ เข้าใจคำว่าท้อใจไหม อ่ะแปลกแต่จริงนะฮะ รอบนี้อัดหน้าจอเหมือนกันแต่ไม่ค่อยกระตุกแฮะ PUBG New State นี่นายทำให้เราดูแย่อย่างนั้นหรอกเหรอ ซื้อของได้ด้วยนะฮะ เอาคูณแปดมาใส่คาแล้วกัน นี่คือปรับภาพเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate สูงสุดนะครับ อัดหน้าจอแบบ สอง เค ก็แล้วนะ ภาพยังลื่นอยู่เลย แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับเกม PUBG New State เมื่อกี้ภาพกระตุกมากนะ ก็โอ้ อาจจะทำให้รู้แล้วว่าเกมนี้ถ้าเกิดเราอัดหน้าจอแบบความละเอียดชัดๆกันเลยทีเดียวเนี่ย มันก็เล่นได้ลื่นเลย เยี่ยมเลย น้องชาย เออ ยิงไปก่อน เอ้ย พ่อมีไตไอ้สัตว์ ถามจริง โอ้โห คา คาตัวร้ายกับควายสองตัว สองหนึ่งไอ้คาตัวร้ายกับควายสองตัว อุ้ย เฮ้ย เอาวะ ดวลกัน เดือด เดือดเลย เดือดเลย สุดยอด แม่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ปรับได้สูงสุดเลยคือกราฟิกสูงมาก แล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดนะครับ ผมก็มาลองดูกันว่า Xiaomi สิบสอง Pro จะเล่นเกมนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ผม ผมอยู่เมืองฟ้าอีกแล้วเหรอ เอาแล้วครับ ปาลูกบอลกันแล้วครับ เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ ทำไมพวกเรามันเหมือน อุ้ย คุมปืนนิ่งเลยนะ ดีด้วย ไปด้วย อย่ามายิงรถผม ในบ้านเหรอ ในบ้านในเมืองเหรอ เอา อันนี้คืออยู่ทำอะไร ผมจะกลับไปรับเพื่อนๆที่น่ารักของผม ยิงใคร มึงยิงใครอะฮะ รู้จักเปล่าแบงค์ป่าโมกอะ ระยะไกลก็ไม่พลาด คุมปืนดี ผมบอกแล้วคุมปืนดี เออ เอาดิ อยู่ที่สูงมักจะได้เปรียบ อย่าบอกนะว่า เมื่อกี้มันยังมียี่สิบคนอยู่เลยอะอะไรอะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Asphalt เก้า เรียบร้อยกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกสูงสุดนะครับ หรือว่าคุณภาพสูงนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าอัดหน้าจอไปด้วยมันจะเป็นยังไงบ้างว่าภาพลื่นปืนเป็นปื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 นขนาดไหนนะครับ เท่าที่สังเกตมาในตอนนี้นะครับ ภาพก็ยังคงลื่นมากและรายละเอียดต่างๆภายในเกมสวยมากนะครับ หน้าจอได้ถึง สอง เค เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูคมกริบ baby กริบกริบเลยนะครับ ถ้าเกิดดูผ่านกล้องจริงๆนะ แต่ว่าถ้าทุกท่านเนี่ยดูผ่านอัดหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าเราอัดหน้าจอกับ สอง เค ให้ทุกท่านได้ดูกันเลยทีเดียวว่ามันเป็นยังไงชนไปเลยทีเดียวสองคันเลยล่ะครับ โอ้โห โทรศัพท์แรงนี่มันรถมันก็แรงตามด้วยนะเฮ้ย เก็บก่อนได้ไหมเก็บไม่ได้ก็หลีกออกไปนะฮะ ตอนนี้ไม่มีใครแซงเราได้แต่ว่ามีคนจี้หลังเรามาอยู่นะครับผม กลับไปก่อน อุ้ยช่วยกลับไปก่อนได้ไหมนี่รอดิฟ นี่โอ้โห gyroscope นี่ผมเอียงแค่นิดเดียวเองนะครับคุณผู้ชมครับผมโอ้ แต่เสียงแม่งดังมากเลยนะ เกมรถเนี่ยถ้าเสียงยิ่งดังเนี่ยมันยิ่งดีนะ ลองดูก่อนไปนะครับ ติดในตรงในตัดไปเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวต่อเลยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย gyro ดีเกิน ดีจนแบบหักกลับไม่ทันเลยนี่ไป เก็บมาเก็บมา แล้วภาพก็ยังคงลื่นปื๊ดอยู่นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยลื่นกว่านะจำได้ใช่ไหมไม่รู้ Optimize ยังแหละแต่จำได้ใช่ไหม <laughs> จำได้แหละ เออ นี่แหละ โอ้โห ลื่นเลย ถ้าเกิดเทียบด้วยความที่เรียกว่าเป็น ซี พี ยู Gen ใหม่เหมือนกันนะครับ ผมว่ารุ่นนี้ โอ้โห ลื่นปื๊ดเลย ดูนะ ไปซี่ ไปซี่ โอ้เก็บโค้ง เก็บโค้ง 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 ค่อยๆเล่นไป โอ้โห รออะไรล่ะ ลื่นสุด เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่า โอเคครับ Welcome to แอล แอล Wild Rift นะครับ มันพูดอย่างนี้เมื่อกี้ก็กราฟิกที่ปรับได้ก่อนเลยดีกว่านะฮะ กราฟิก Super High แล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น หกสิบ นะครับ ซึ่งผมลองเปิดทั้งกราฟิกต่ำสุด ต่ำปานกลางนู่นนี่นั่นแล้ว เราไม่สามารถเปิดเป็น เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ในตอนนี้นะครับ หรืออาจจะไม่ได้อีกเลยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะสำหรับเกมนี้ เอาดิ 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 เออ เอาดิ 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 โอ้โห มากันแล้ว มากันแล้ว บิงหนีก่อน เจ็บนะ เจ็บ โอ้โห มันแรงกว่าว่ะ อุ้ย แรงจัด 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 โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยผมเนี่ย นี่ นี่ เออ เผามัน เผามันสวย เผามัน ตายไหม ตายสิครับ รออะไรก็กดเผามันแล้วนี่ ดักมันอีกรอบ ยิงอีก double kill ไป โอ้โห ไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับแบงค์เกมจ้า warp ไปไหนคุณอะ warp ไปไหน ผมมีรองเท้าเนี่ย ผม warp ไปไหน warp ไปไหน ฮะ warp ไปไหน โอ้โห มี blink มี blink มี blink แล้วยังไง โดนไปดิ โอ้โห ไม่โดน อะไร อะไรอะอะไร เอา เอาไง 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 มึงกูอะแลกไอ้คนละมาด โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย โดนไป บอดกินไป อืม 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 เออไป ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเออจบสักทีก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าเนาะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกสูงสุดแล้วก็ frame rate เนี่ยหกสิบนะครับแต่ว่าสังเกตดู frame rate ตรงนี้นะในในโหมดเกมเทอร์โบของเขานะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราอัดหน้าจอเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากดูแบบละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้แบบไม่อัดหน้าจอใช้งาน Full เอช ดี ใช้งานจอ สอง เค อัดหน้าจอไปด้วยอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้อันนี้เนี่ยมาทดสอบให้ทุกท่านได้ดูกันแบบคร่าวๆก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะเฮอริเคนเรียบร้อยลงไปก่อนเลยลงไปแดนไหมนี่โอ้โห ภาพลื่นอยู่นะเอาจริงก็ลื่นอยู่นะดูดิเฮ้ย โอ้โหวิ่งเข้าไปตีหน้าทำไมอย่างนั้นล่ะฉันจะวีนนี่ cutscene ยังสวยเลยนี่เอาน้ำเข้ามาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วแต่ว่า frame rate เนี่ยถ้าประเมินจากสายตายังไงก็ไม่หกสิบหรอกเพราะอ่านหน้าจอไปด้วยน่าจะเกี่ยวแหละน่าจะเกี่ยวเพราะว่าหน้าจอไปด้วยแน่ๆนี่ cutscene ต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะเหมือนกันเลยกับ iPhone ตอนเล่นเกมนี้แรกๆนะแต่ว่าช่วงแรกๆ iPhone จะลื่นกว่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูกันก่อนว่ามันจะลื่นกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าเสียงมันดังมากเลยมันดังแข่งกับผมหรือมันเป็นอะไรอะแข่งกับผมหรือยังไรเอาไงเบิ้มเบิ้มควักอะไรจากน้ำอ่ะเบิ้มเปิด ulti เลยแล้วกันดู cutscene นะครับดู frame rate สามสิบห้า เฟรมโดยประมาณเนาะแต่ผมก็โหดใช้ได้เลยนะเนี่ยโหดใช้ได้เลยนะเนี่ยวู้ฮู้ เอาแล้วโอ้โหปาดรอบนี้ frame rate สามสิบห้า เฟรมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเรียกนายน้อยลงมาก่อนแล้วก็ตีน้ำเข้าไปหนึ่ง step มีเรียติก็ตีน้ำเข้าไปหนึ่ง step น้ำกับสายฟ้าผสมกันออกมาเป็นโกโก้คลันช์มาเบิ้ม เฮ้ยนี่คือแบบมันลื่นจริงๆนะไม่ว่าเจอ monster เยอะขนาดไหนถ้าเกิดเทียบในเรื่องของแบบเจอ monster เจอ effect skill นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเหมือนกันเลยกับตัวชิป เอ็ม วัน ของ Apple ใน iPad Pro นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์มันน่าจะ ทำได้ด้อยกว่าเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรเอาจริงๆตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังลื่นในความรู้สึกผมนะครับคือ frame rate เนี่ยมันน่าจะนิ่งอยู่ที่ประมาณสักสามสิบห้าไปโหเบิ้มโหเบิ้มโหเบิ้มมึงโดนปาดไปอย่างนี้เนี่ยมึงก็แตกนะ ulti ครับปิดท้ายไป สวยๆเท่ๆไปอันนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับอย่าลืมว่าผมจะมี Genshin Impact หนึ่งชั่วโมง Xiaomi สิบสอง Pro นะครับอันนี้แค่น้ำจิ้มก็เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะก็โอเคทุกท่านก็น่าจะได้ดูเกมมาหลายเกมแล้วนะครับเพราะว่าเกมที่ผมเล่นส่วนใหญ่เนี่ยผมผมเปิดจอเป็น สอง เค ในการเล่นนะครับเพื่อที่จะให้ได้ภาพหรือว่าอรรถรสต่างๆที่มันแบบเต็มสูบมากขึ้นนะครับจากนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่าแต่ละเกมที่ผมเล่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเริ่มกันที่ ROV เลย ROV นะครับถ้าเกิดคะแนนผมให้เลย สิบ สิบ ทุกอย่างเล่นได้ดีหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดจอเป็น สอง เค ในการเล่นนะครับเวลาคุณอัดหน้าจอเนี่ยตัว frame rate เนี่ยมันจะวิ่งไม่เต็มนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า แต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปนานๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยเปิดจอเป็น Full เอช ดี เล่นไปเรื่อยๆนะครับ frame rate เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการอัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอนะครับส่วนเรื่องต่างๆทำได้ดีหมดเลย feeling การ touch ก็ดี touch ไม่หน่วงไม่ delay ตามนิ้วสีสันหน้าจอสดมีโหมดเกมช่วยปรับ contrast นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับหรือรวมไปถึงเรื่องของเสียงเสียงเนี่ยเป็นลำโพง by Herman Kardon นะครับเสียงที่ได้เนี่ยคือฟินมากๆเปิดแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอสำหรับ ROV ปล่อยผ่าน สิบ สิบ ครับผมเกมต่อไป PUBG New State เกมนี้เนี่ยเหมือนกันเลยกับเกม ROV ถ้าเปิดความละเอียดเป็น Full เอช ดี เนี่ยจะเล่นได้ลื่นปรับสูงก็เล่นได้ลื่นอ่ะหน้าจอก็ลื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณปรับจอเป็น สอง เค เมื่อไหร่อัดหน้าจอปุ๊บเนี่ยตัวอัดหน้าจอ สอง เค เนี่ยมันจะเริ่มแบบกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่ารายละเอียดนี้เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นกันในมือถือทั่วไปนะก็แนะนำว่าให้เปิดจอเป็น Full เอช ดี ในการเล่นเกมนะครับผมส่วนเรื่องอื่นทำได้ดีหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนผมน่าจะให้สัก เก้า เต็ม สิบ ไม่มีปัญหาเกมถัดไปเลยดีกว่า PUBG Mobile เกมนี้ออกมานานแล้วสำหรับคะแนนก็เต็มเลย สิบ สิบ ไม่มีปัญหาอะไรเลยผมบอกเลยว่าเล่นแบบอัดหน้าจอก็ดีไม่อัดหน้าจอก็ดีอัดหน้าจอแบบ สอง เค เปิดจอเป็น สอง เค เล่นได้ลื่นหมดเลยนะครับการเล่นต่างๆทำได้ดีลื่นการ touch ทำได้ดีครับหันซ้ายหันขวาเร็วๆหรือว่าจังหวะที่มันต้องเล่นนู่นนี่นั่นต่างๆขนาดจอใหญ่กดง่ายแสงสว่างเยอะมองศัตรูง่ายนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับทำได้ดีเลยนะส่วนเรื่องเสียงสามารถแยกซ้ายแยกขวาฟังรายละเอียดรัศมีไกลไกลต่างๆได้ชัดเจนนะครับเกมต่อไป Call of Duty Mobile เกมนี้เนี่ยสำหรับคะแนนนะผมให้สัก เก้า มีความรู้สึกว่าเวลาเราอัดหน้าจอแบบ สอง เค เนี่ยมันจะมีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าโดยรวมถ้าเกิดเล่นแบบไม่อัดหน้าจอลื่นเล่นแบบ Full เอช ดี อัดหน้าจอลื่นเล่นแบบจอ สอง เค ปกติแบบไม่อัดหน้าจอเนี่ยลื่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดอัดหน้าจอขึ้นมาเนี่ยภาพที่มันได้เนี่ยมันจะดูแบบไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะก็จะดูแบบย้วยๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมส่วนเรื่อง feeling การ touch ทำได้ดีตามนิ้วการควบคุมหน้าจอการคุมปืนต่างๆทำได้ดีตามนิ้วเกมต่อไปนะครับ Asphalt สิบ สิบ ความรู้สึกล้วนๆเลยอัดหน้าจอ สอง เค ก็ลื่น Full เอช ดี ก็ลื่นเปิดจอแบบไหนก็ลื่นลื่น gyroscope เอียงนิดหน่อยแค่นั้นทำได้ดีด้วยขนาดตัวเครื่องที่มันใหญ่เวลาเราเอียงซ้ายเอียงขวานะครับให้ความรู้สึกที่ฟินมากๆส่วนเรื่องเสียงโอ้โหรถเป็นรถไม้เป็นไม้เกี่ยวอะไรกันเนี่ยก็คือเสียงที่มันออกมาเนี่ยดังแบบไพเราะชัดเจนแล้วก็มีมิติเกมต่อไป LOL Wild Rift ถ้าเทียบกับ iPhone สิบสาม ผมจะให้คะแนนสัก แปดจุดห้า ไปหักในเรื่องของการตั้งค่าเพราะว่ามันไม่สามารถตั้งค่าแบบ เก้าสิบ ได้ไม่สามารถตั้งค่าแบบ หนึ่งร้อย ยี่สิบ ได้ แต่ว่าเรื่องการเล่นต่างๆเนี่ยทำได้ดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบ Full เอช ดี สอง เค เล่นได้ลื่นๆนะครับไม่มีปัญหา feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีการลากวง skill การกดปุ่มนู่นนี่นั่นไม่มีแบบหลุดไม่มีแบบเพี้ยนเกมสุดท้าย Genshin Impact เกมนี้เนี่ยขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจะทำคลิปแยกให้ทุกท่านได้ดูกันอีกทีนึง แต่ว่าอาจจะลงหลังคลิปนี้ประมาณ หนึ่ง วันถึง สอง วันนะครับ ก็รอดูหน่อยละกัน Genshin Impact เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันแบบคร่าวๆก่อนเลย ถ้าเกิดไล่ให้คะแนนนะครับ ผมให้แบบสูงสุดเลย เก้า เล่นได้ดี เล่นได้ลื่น เล่นแบบ Full เอช ดี ลื่นอัดหน้าจอยังลื่นอยู่นะครับ แล้วก็เล่นถ้าเกิดเทียบ frame rate กับ iPhone สิบสาม Pro Max ที่เป็น frame rate แบบหกสิบ เหมือนกันเนี่ยผมว่าลื่นพอๆกันเผลอๆผมชอบรุ่นนี้มากกว่าดูลื่นตากว่านะครับการควบคุมนู่นนี่นั่นต่างๆทำได้ดีกว่าขนาดจอใหญ่กว่าเล่นง่ายกว่าสีสันหน้าจออะไรสวยกว่านะครับผมก็โดยรวมทำได้ดีเล่นได้ลื่นแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปนานๆก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเครื่องร้อนแบตเตอรี่ลดเยอะนะฮะก็อาจจะทำให้แบบมีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยแนะนำว่าไม่ควรอัดหน้าจอหรือว่าถ้าเกิดอยากอัดเอาคอนเทนต์อ่ะมันก็อัดได้แต่ว่าแบบถ้ายิ่งอัดหน้าจอเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งร้อนง่ายนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวสรุปเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็อุณหภูมิให้ฟังกันก่อนเลยดีกว่านะฮะเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมได้ลองเล่นในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงด้วยการเปิดแบบ overall ทุกอย่างเลยแสงสุดเกมปรับสุดอัดหน้าจอนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับแบตเตอรี่ในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เรื่องของความร้อนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบแปด องศา ถือว่าร้อนมากในเกม Genshin ผมเล่นเกมเกม Genshin เป็นเกมสุดท้ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวรู้สึกว่าชอบรุ่นนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ ซี พี ยู จอ สอง เค หรือว่าตัวลำโพง by Hermageddon ต่างๆคือแบบมันครบมากๆในเรทราคาที่แบบเราจับต้องได้นะครับสำหรับสายเล่นเกมนะก็ประมาณนี้แล้วกันรอดู Genshin Impact หนึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้เนี่ยใครยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าด้วยนะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษและสวัสดีครับ